วักน้ำ
ค่ะวันนี้เราก็กำลังมาดูแปลงป้าหรั่งเกี่ยวนะคะ
คนสวย
นั่นนะคะป้าหรั่งคนสวยกำลังเดินอยู่ นี่ บ่ายมาบ่ายหรือเย็นมาตอนนี้แหละค่ะ <laughs> โอ้กำลังเกี่ยวกำลังเกี่ยวเดี๋ยวจอดรถก่อน จ้า ป้าหรั่งบอกว่ามาบ่ายหรือเย็นนะคะ อ่าตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นพอดีค่ะ บ่ายๆเย็นๆ
เย็นเย็นบ่ายๆ
ตอนนี้เราก็อยู่กับแปลงป้าหรั่งถนอมเงินนะคะ เป็นแปลงนาปีแรกที่พวกเราสามารถได้มาตามผลได้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะคะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงข้าวของป้าหลังที่บ้านฉลอมแหนนะคะ เป็นวันเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่เราเคยนำภาพลงให้ ทางแฟนเพจได้ดูนะคะ อยากให้ป้าหลังพูดให้ เพื่อนๆที่ปลูกข้าว
นาปีค่ะ
นาปีนะคะ ฟังให้ชื่นใจว่าการปลูกข้าวพืชน้ำน้อยเนี่ยแก้ปัญหายังไง เพราะว่าเห็นป้าหลังบอกว่าแปลงเนี้ยก็คือข้าว
ฟื้นจากตายแล้ง
ฟื้นจากตายแล้ง
ตายแล้งมันเป็นลูกข้าวขึ้นมา
ค่ะ
พอได้ฝนมันโผล่ไปปลายมา
ค่ะ
ได้ได้แม่ข้าวลูกข้าว
ลูกข้าว เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้วผลจากการที่
ใช้ดินเดิมปรับสภาพดิน ค่ะ
มาจนจนถึงวันนี้ค่ะป้าหลัง
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้เป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นยังไงแล้วก็ทำหนาไม่ใจงอน้ำเลยเนี่ย
<laughs> ทำงานไว้นอน
<laughs> ทำทำหนาไม่งอน้ำเลยเนี่ย
ทำงานไม่งอน้ำค่ะ
ข้าวนาปีป้าหลังใช้ดินเดิมแก้ปัญหาหญ้ายังไงคะ
จะสลายเม็ดแห้งให้มันนั่นน่ะ
ตอนนั้นฉีดพ่นแล้วก็ไถกบไว้กี่วันคะ
ขายกบ ตามแต่พอแต่สักอาทิตย์นึงก็ถ้ามีฝนแล้วก็หว่านข้าว
ก่อนที่จะหว่าน ค่ะ แล้วก็มีผลกับอัตราการงอกของข้าวไหมคะ ใช้ดินเดิม
งอกสวยดี
งอกสวยดี อันนี้ป้าหลังใช้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรก
ค่ะ ผลพอใจไหมคะ
พอใจ <laughs> หญ้าไม่ค่อยมี
<laughs> หญ้าไม่ค่อยมีเลยนะคะ
แต่จะเอาปวกนี่มันมีแต่ข้าว ไม่ค่อยโบเบ๋เขาอะ
ไม่ค่อยโบเบ
ที่ไม่ที่โบเบ๋อยากให้ไปดูจัง
อยู่โบเบ
เอาจริง
โบเบอยู่ตรงไหนบ้าง
ๆเลยไปนี่หน่อย
อืม